น่าสนใจจากการประชุมในครั้งนี้ มีอะไรบ้างติดตามได้จากรายงานคนเฝ้าข่าวค่ะ
ภูริวัฒน์ อิทธิปรีชาพงศ์นักเรียนอาชีวะชั้นปีที่สองแผนกช่างยนต์ ตั้งใจเลือกเรียนสายอาชีพมาตั้งแต่ต้นเพราะชอบในด้านช่าง แต่การตัดสินใจของภูริวัฒน์กลับมีเพียงเสียงเดียวในครอบครัว และต้องใช้เวลานานถึงสองปีในชั้นม สี่ และม ห้า ในการทำความเข้าใจกับพ่อแม่ จนในที่สุดได้รับการยินยอม ประเด็นหลักๆของความเห็นที่ไม่ตรงกันในครอบครัวก็มาจากเรื่องของความไม่ปลอดภัยจากเหตุทะเลาะเบาะแว้งระหว่างสถาบัน
ชอบเรื่องรถอยู่แล้วครับก็เลยอยากมาศึกษาที่เกี่ยวกับพวกเรื่องรถด้วยครับคิดว่ามันจะสามารถต่อยอดเป็นอาชีพของเราได้ครับ พ่อแม่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยครับเรื่องที่อาชีวะจะตีกันบ่อยเนี่ยเราก็ไปหาเหตุผลมาอธิบายท่านท่านก็ เข้าใจด้วยเกรดเฉลี่ยมันออกมาก็จะมันดีขึ้นกว่าเดิมครับตอนเรียนสายสามัญได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับก็ มาเรียนอาชีวะตอนนี้ก็ สามจุดสอง นะครับ
เช่นเดียวกับนักเรียนอาชีวะอีกกลุ่มใหญ่ที่ประสบปัญหาไม่ต่างกันและส่งผลกระทบถึงภาพรวมโดยสถิติจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาพบว่ายอดผู้เข้าสู่ระบบอาชีวศึกษายังคงมีพื้นที่เหลือยอดที่ตั้งเป้าไว้ปีละกว่า สองหมื่น ที่นั่งอย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาจำนวนแผนรับเข้ากว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนแต่มีนักเรียนเข้าสู่ระบบ หนึ่งแสนหกหมื่น คน สาเหตุส่วนหนึ่งคาดมาจากภาพลักษณ์ของเด็กอาชีวะคือปัญหานักเรียนตีกัน แต่หลายครั้งพ่อแม่ต้องสูญเสียบุตรหลานจากเหตุการณ์เหล่านี้ทั้งที่เป็นเด็กเรียน ทำให้ผู้ปกครองไม่ส่งบุตรหลานเข้าเรียนหรือให้ลาออกระหว่างภาคการศึกษา ทั้งทั้งที่ปัญหานี้มีความพยายามแก้ไขมาโดยตลอด ซึ่งล่าสุดในวงเสวนาวิกฤตอาชีวะที่จัดโดยชมรมนักเรียนอาชีวะแห่งประเทศไทยที่ได้รวบรวมเอาศิษย์เก่าจากทุกสถาบันมาร่วมหารือแนวทางในการแก้ปัญหาและสะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจนในฐานะรุ่นพี่
ภาพภาพลักษณ์ตอนนี้ ในสังคมมองในในเชิงลบอยู่นะครับยังมองว่าเด็กเด็กสายอาชีพเด็กอาชีวะเนี่ยยังแก้ปัญหาเด็กทะเลาะวิวาทกันไม่ได้เป็นเสร็จภาครัฐควรที่จะส่งเสริมให้ สถาบันแต่ละสถาบันเนี่ยจดเป็นสมาคมศิษย์เก่าซะให้ศิษย์เก่าเนี่ยมีเข้ามามีบทบาทและศิษย์เก่าเขาเขาจะสกรีนคนดีๆเข้ามาช่วยงานโรงเรียนการจะแก้ปัญหาระหว่างโรงเรียนเนี่ยก็ใช้สมาคมเข้าไปแก้ แต่มันจะต้องรวบรวมของสมาคมแต่ละสมาคมเนี่ย จัดตั้งมาเป็นสมาพันธ์ ถ้าเด็กเรียนคู่ขัดแย้ง ในโซนบางนา มีปัญหาเพราะฉะนั้นก็เรียกมาคุยมาปรับความเข้าใจว่าจะหาทางแก้กันยังไง เพราะว่าพฤติกรรมเด็กว่าแล้วเนี่ยเขาจะฟังรุ่นพี่แต่ที่รุ่นพี่จบไปแล้วเขาจะฟัง
ข้อสรุปจากกลุ่มคนที่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนดูมีความเป็นรูปธรรมและใกล้เคียงกับสภาพปัญหาที่แท้จริงมากที่สุดและอยู่ระหว่างการผลักดันสู่นโยบายต่อไปแต่กับตัวผู้เรียนเองนั้นท่ามกลางความวิตกกังวลของคนรอบข้างถึงความไม่ปลอดภัย เด็กอาชีวะเหล่านี้กลับมีความมุ่งมั่นในทางเดินและเชื่อว่าการระมัดระวังดูแลตนเองเป็นอย่างดีจะทำให้ผ่านพ้นอุปสรรคและวิกฤตอาชีวะในสายตาของสังคมไปได้
ในฐานะที่เป็นเด็กอาชีวะคนหนึ่งผมจะพยายามหลีกเลี่ยงจุดที่สุ่มเสี่ยงครับแล้วก็พยายามไม่แสดงตัวเป็นเด็กอาชีวะครับก็อยากฝากว่าอาชีวะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะครับลองเปิดใจมาเรียนดูครับ
เฉลิมชนรักษาสัตว์ถ่ายภาพ พิเนวนางกูล ทีมข่าวสังคม รายงาน
จากการแก้ปัญหาในแวดวงการศึกษานะครับ คราวนี้มาติดตามปัญหาเศรษฐกิจอีกด้านหนึ่งบ้างนะครับเป็น